นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น กลับทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ซึ่งเป็นเจ้าของของศาสนาธรรมวินัยไตรสิกขาน้อยใหญ่ บัดนี้พุงข้าทั้งหลายขอวิสัชนาธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า เพียงว่าอยากจะรู้ข้อวัดปฏิบัติที่แท้จริงนั้นก็หวังความพ้นทุกข์ วิริยะทุกขมัจเจติ ขันติตาโปตปะเสโนอัตตาเวสตังสโยติ พวกเราซึ่งเป็นนักบวชหรือนักพจน์ นักบวช มีสามจำพวก จำพวกหนึ่ง อะไร เริ่มกันเหรอ จำพวกหนึ่ง อุปาสิวิกา บวชเลี้ยงศาสนา บวช บวชเลี้ยงชีวิตในศาสนา อย่าความขี้เกียจขี้คร้านทำกิจการงานฝ่ายโลก เห็นลาภในศาสนามาก ก็พอใจเข้ามาบวช บวชแล้วก็ไม่ทำความเพียรอะไร เรียกอุปาชีวิกาบวชเลี้ยงชีวิต สองอุปาทุสกา บวชเข้ามาแล้วประทุษร้ายศาสนาธรรมะคำสอนพระเจ้า ให้เศร้าหมอง คือหมายความว่า ไม่ประพฤติปฏิบัติ อยากทำอย่างไรก็ทำไปตามชอบใจ นุ่งห่มอยู่กินรับนอน การเล่น เหมือนกันกับฆราวาสเขาไม่งดเว้น ดูทุกอย่าง สิ่งที่โลกเขาทำขึ้น นิยมชมชอบไม่เลิกละ ทำใจเกลียกกลัวอยู่ในกามทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนั้น อันนี้อุปมุยหากา บวชเข้ามาก็แสวงหาของเล่นเฉยๆอยู่ด้วยความสนุกสนาน เด็กสีตีเปล่า ล่องลำทำเพลงด้วยเจนครหนัง นั่นแหละมีโทรทัศน์เฮบเฮบดู กันสนั่นหวั่นไหว เช้าเย็นวันคืน เรื่องที่การเจริญธรรมไม่มี เดินจงกรมไม่พูดเสียดีกว่า ยืนภาวนาก็ไม่พูด นั่นแหละ สามอุปนิสนานิกา บวชเข้ามาแล้วพระเนรแสนสีนั้น ก็มีสติระนึกความอยู่เป็นนิจ เดี๋ยวนี้สิ่งที่เรามุ่งมั่นปั้นใจนั้นคืออะไรมั่ง ก็อยากพ้นทุกข์อยากได้บุญนั่นแหละ เพราะปัญญาสลาดพร้อม มาพิจารณาเห็นว่า สังขารอนิจจตาแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอยู่เป็นนิจ ทุกวันคืนแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปอยู่อย่างนั้น มีแต่ที่จะล่วงไปถึงความเจ็บและความตาย รอคอยสังหารอยู่ข้างหน้า แล้วก็มีความรังเกียจเบื่อหน่าย ในความแก่เจ็บตายนั้น เพราะเป็นของทนได้ยาก และเมื่อความตายมาถึงแล้วก็ผิดหวัง สิ่งที่มุ่งนั้น ถ้ายังเป็นผู้นิ่งนอนใจอยู่ประมาท ความดีนั้นก็ไม่เกิดขึ้น ความดีนั้นที่จะเกิดขึ้นเพราะทำความเพียร เพราะมีความอดทนเพราะมีความชนะตน ความเพียรนั้นความอดทนนั้นเป็นตาปะเที่ยงแผดเผาเสียซึ่งกิเลส อันนี้ผมเองก็ได้เจริญมั่งตั้งแต่เก้าสาม เรื่องความเพียรของคนนั้นก็นอนผ่อนอาหาร และความชนะตนก็เกิดขึ้นพร้อม แม้มันเคยกินมากนอนมากก็ตัดกระแสวัฏทุกข์ออก ก็เรากินมาแล้วนอนมาแล้ว สุรายาปิ่นคันตา นาเลทุกอย่าง ก็ไม่เห็นมันวิเศษวิโสอะไร นั่นแหละมีแต่จมกับจมสัตว์ภพ ความความดีนั้นไม่มี มีแต่ความชั่วทับถมเข้ามาทุกวันคืน ทีนี้เราจะเอาคุณงามความดีเกิดขึ้น เพราะเกิดมาชีวิตนี้ภพนี้ชาตินี้ล่าสมัยเขาแล้ว ทุกอย่างก็ไม่ทันเขา ของโชคสวยร่ำรวยสวยงามน่าพึ่งชมก็ไม่ได้ ได้แต่ของต่ำช้าเร็วทราม ไม่ได้ตามใจหมายทั้งนั้น ก็สอนตนเสมอ เรื่องทำคุณงามความดีทำไม่ได้ ก็ตายเสียดีเปล่าตายแล้วก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไร ดวงจิตที่ออกจากร่างร่างของคนชั่ว ไปสู่โลกหน้าโน้น สิ่งที่ปรารถนานั้นอะไรสวรรค์ พระนิพพานอะไรต่างๆนั้น ก็ไม่ได้ แม้แต่ทุกขติจิตตัวไปอยู่ทุกภพทุกชาติ หาสิ้นดีไม่ได้ ถ้าเราไม่ทำความดีแล้ว ไอ้ความดีที่เรามุ่งนั้น ก็เป็นโมฆะในการเกิดเป็นโลกคือหมู่สัตว์ นั่นแหละสอนตนอยู่เป็นนิจ มายึดผู้ดีทั้งหลายเป็นครูเป็นอาจารย์นั้น ก็พอใจที่จะประพฤติปฏิบัติกระทำลงไปนั้น นั่นแหละผมยึดอย่างนี้ บางครั้งก็บางครั้งก็เห็นสัตว์ทั้งหลายทุกข์ยาก หมาขี้เลี้ยน เดินซกเซวนเวียนไปมาต่างๆมาแล้วก็มานั่งนอนต่อหน้า อันนี้ขึ้นชื่อว่าโลกคือหมู่สัตว์ เป็นคนเป็นสัตว์ประมาทแล้วท่องเที่ยวกระดับพบน้อยพบใหญ่ ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวร้อง ให้ทำคุณงามความดีก็ไม่มีความเลื่อมใสพอใจทำได้ พอใจตั้งแต่ทำตัวสาละมกอย่างนั้นประมาทลืมตนอยู่เป็นนิจ เมื่อสิ้นชีวิตภพชาติสังขารนั้นลึกหนักกว้างหนักหาประมาณไม่ได้ และก็เอาตั้งแต่สิ่งที่ชั่วช้าละมกมาอวดอ้างเขาเท่านั้น ความดีไม่ได้อวดอ้าง นั่นแหละ เพราะความประมาท ไม่สะสมคุณงามความดีตนไว้ ก็พอใจ ตัดกระแสของวัฏทุกข์ในการกระทำความเพียรความอดทนนั้น มันเคยกินมากนอนมากก็ตัดออก ท่านผู้ดีทั้งหลายก็ล้วนแต่ เป็นผู้ตัดกระแสของวัฏทุกข์ออกจากใจจากกาย คือกินมากนอนมาก นั่นแหละมานอนน้อยตั้งตนในสันติธรรมมักน้อยสันโดษ สันโดษมักน้อยนุ่งห่มกินนอนก็ดีแล้วท่านทั้งหลายเหล่านั้นจึงเป็นคนดีและพระดี นั่นแหละข้อสำคัญมันหมาย ความความเพียรและความอดทนนี่เป็นตปะเครื่องแผดเผาผมยึดเป็นคติธรรมมา ตั้งแต่เก้าสามมาเป็นนิจ ว่าวิริยะทุกวิริยะทุกขมัจเจเต จะรู้ธรรมเห็นธรรมล่วงพ้นทุกข์ ขั้นต้นขั้นกลางขั้นละเอียดต่อไปก็เพราะความเพียร ขันติตโปตปะเทโน ความอดทนนั้นเป็นตปะเครื่องแผดเผาเสียซึ่งกิเลส จึงเป็นเหตุเกิดทุกข์ได้ และจะนำอภิชฌาโทมนัส ออกจากดวงจิตได้ เพราะความอดทน เป็นตะปะตะปะเครื่องแผดเผา นี่แหละฉะนั้น นักปราชญ์ผู้ผู้ดีทั้งหลายท่านจึงยึดไว้เป็นคติธรรมเตือนใจ ท่านก็ลงมือประพฤติปฏิบัติได้อาวุธทันสมัยแล้ว ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ และได้ประพฤติปฏิบัติจนได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณข้ามโอฆะสงสารได้ ทำทั้งสามนี่ นั่นแหละ เมื่อท่านข้ามวัฏทุกข์ได้แล้ว ท่านก็ทรงแนะนำคำสอนเรา อริยสาวกท่านทั้งหลายยิ่งตายได้ประสบพบปะแล้ว ก็ประพฤติปฏิบัติตามและไม่ผิดหวัง จะยกบุคคลเป็นตัวอย่าง ครั้งพุทธกาลโน้น พระจักขุบาลเป็นตัวอย่าง สมัยการครั้งหนึ่งท่านออกบวชแล้ว ก็มีหมู่เพื่อนหลายออกเดินทางเที่ยวแสวงหาที่วิเวก ไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีบ่อน้ำดีลมไม้ก็ดี เหมาะสมบิณฑบาตพิกาจารย์ก็ เป็นเป็นของดีทุกอย่างบุคคลก็เป็นสัปยะ สถานที่ก็เป็นสัปยะ นั่นแหละก็เลยตั้งใจมั่น ปักกฎลงที่นั่นจำพรรษา เมื่อเข้าจำพรรษาแล้ววันเข้าพรรษานั้น ได้อธิษฐานตั้งใจมัน ถ้าเรามากินให้เอี่ยมนอนให้เอี่ยม สะสมอบรมตั้งแต่คนอื่นคือร่างกายนี่นั่นให้แต่อาหารเขา ส่วนใจคือเรานั้น ไม่ให้ ก็ไม่มีความหมายอะไรการบวชนั้น ทีนี้ต้องตั้งสัตว์ เป็นจะตายก็ไม่หวั่นไหว ในเรื่องสังขาร เลยสมาทานเนสสิกังคะ ข้อที่สิบสามนั้น อวโสดูก่อนท่านทั้งหลาย ไตรมาสสามเดือนผลอย่าง อนอนผ่อนอาหาร สี่ห้าวันฉันครั้ง แต่นอนอยู่เป็นนิจทั้งวันคืน นั่นแหละถ้าไม่ทำอย่างนี้กิเลสและธาตุขันธ์นั้นแม้ มันมหิมาเหนียวแน่น ถ้าทำความเพียรอ่อนแล้วไม่มีหวังจะเป็นไป ธรรมะคำสอนพระเจ้าที่ว่าเป็นนิยานิกธรรม นำออกก็จริงดอก แต่มนุษย์นักขุดอินพรหมไม่ประพฤติปฏิบัติตามไม่มีความเพียรไม่มีความอดทนแล้ว ก็ไม่มีหวังที่จะเป็นไปนั่น พระพุทธเจ้าตั้งไปแปดหมื่นก็เพียงหวังว่า ให้เหล่ามวลมนุษย์ยึดเอามาเป็นเครื่องปราบกิเลส คือการประพฤติปฏิบัติเท่านั้น ถ้าไม่มีการประพฤติปฏิบัติความเพียรตามแล้วไม่มีหวัง ฉะนั้นผมศึกษามาแล้ว นั่นแหละพวกท่านจะว่าอย่างไรเป็นตายก็ไม่ไหวมันไหวแต่มาสามเดือนนี้ ก็ตั้งสัตว์ต่อหน้าสงฆ์ นึกถึงพุทโธธโมสังโฆแล้วขอจงเป็นไป ก็เร่งความเพียร เดินเดินนั่ง นี่เป็นการฝึกสติการฝึกจิตให้มีปัญญาอดนอนผ่อนอาหาร เพราะกิเลสกับธาตุขันธ์มันมาแรงกล้า เปรียบประมาณเหมือนกันกับช้าง ที่เขา ไปคล้องมาจากป่าในในพานในควรสร้าง คล้องมาแล้วใหม่ๆสร้างใหม่นั่นเป็นอย่างไรมันก็ไม่รู้เดียงสา พอออกจากป่าไม่เคยอยู่กับมนุษย์ เขาก็ตอกต้องผูกเพียงไว้ไม่กินน้ำไม่กินหญ้า จนมันอ่อนกำลังเอาสร้างต่อเข้าไปเทียบ แล้วหนังผูกคอสร้างสร้างต่อผูกคอสร้างสร้างป่า เทียบกันได้ เอาคอในสร้างป่าตี นั่นแหละฝึกจนฝึกได้เพราะสร้างป่านั้นต่อมาเนี่ยมันอ่อนกำลังเพราะไม่ให้อาหารมันอันนี้สันใดก็เลยฝึกได้ นายควรสร้างลงขี่หลังได้ขี่คอได้เฮาแห้วอย่างนั้นก็ได้ยกก็ได้ อันนี้ได้ทุกอย่าง นี่แหละเพราะจะฝึกได้เพราะการสละการฝึกของนายควรสร้าง นั่นแหละเราก็เป็นนายควรสร้างคนหนึ่งนายควรสร้างเอกได้แก่พระพุทธเจ้า พระเจ้าทั้งหลายนั้นเป็นนายควรสร้างเอก ฝึกพระองค์เจ้าให้ได้พ้นทุกข์แล้ว ทีนี้ก็ฝึกเราอริยสงฆ์สาวกได้เหมือนกัน เราอายะสงสาวกก็ฝึกตนก็ได้ ได้แหละ แล้วก็เลยอวดโลกว่าเอหิปัสสิโกท่านทั้งหลายจงมาดู ธรรมะคำสอนพระเจ้าเป็นของแปลก เป็นของจริงแท้ สามารถที่ ลื้อถอนเหล่ากิเลสจึงเป็นเหตุเกิดทุกข์ออกจากดวงใจได้ ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือน ที่ว่านัตถิสันติพลังทุกขังสุขแท้ จิตสงบ นั่นแหละขอท่านทั้งหลายจงยึดไปปฏิบัติเถิดแต่ของจริงเกิดขึ้น พระเจ้าคูบาลก็ตั้งใจทำความเพียร ทีนี้ตาทั้งสองเกิดโรคเพิ่มขึ้นเลย น้ำตาไหลแสนปวด แม้อดนอนผลอาหารมันทุกข์พอแรงแล้ว ตาทั้งสองเกิดโรคอีก ก็เลยพูดกับทายกว่ามีหมอยาไหมบ้านเราเม ไปลองเรียกเขามา พยาบาลให้เถอะ เขามาเขาก็รู้เขาก็ประกอบยา ให้ให้ใส่ท่านก็ไม่ยอมนอนใส่นะนั่งใส่ จะถูกหรือไม่ถูกก็แล้วแต่หลายวัน ไปถึงกลางพรรษาน้ำตาไหลอย่างนั้น แสนทุกข์ไหมเล่า นี่ทุกตัวที่สาม ทุกที่หนึ่งอดนอนที่สองผ่อนอาหารที่สามคือปวดตา นั่นแหละใครเรามีอย่างนั้น มันทุกทั้งสามประเด็นเผาขึ้น หมอมาดูว่า ดูก่อนท่านอาจารย์นอนนอนใส่หรือนั่งหรือนั่งนั่งใส่นะยานี่นั่งใส่อาตมาสมาทานแล้วทุดงขวัตเนสิกังคะ ไม่ยอมเป็นไม่ยอมตายแล้วสังขารจะเป็นอะไรก็ไม่ยอมให้ นั่นแหละทำความเพียรตัดกระแสวัฏทุกข์ คือกิเลสทุกประเภท เปรียบเหมือนกันกับ ลอยตามกระแสน้ำ นั่นแหละทีนี้ปราชญ์ทั้งหลายจะข้ามโอคะต้องทำความเพียรทวนกระแสน้ำคือน้ำกิเลส น้ำกิเลสและธาตุขันธ์เปรียบเหมือนกันกับทวนกระแสน้ำมันจะจะเป็นไปได้ถ้าอย่างนั้นผมก็เลิกเออเลิกดีมาก ไม่มีการ นั่นแหละไม่มีการควบกังวล เพราะหมอยาเลิกแล้วก็เทศสอนตนนะนี่แหละท่าน โลกคือหมู่สัตว์ท่องเที่ยวเกิดพบน้อยพบใหญ่ ไม่ได้ตามใจหมายทั้งนั้นนะ ได้ตามใจหมายไหมหรอ ถ้าเป็นธาตุขันธ์ของเรา ก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้อันนี้พระเจ้าว่า อนัตตาไม่ใช่เขาไม่ใช่เรา มันอยากแก่ก็แก่มันอยากเจ็บก็เจ็บมันอยากตายก็ตายห้ามไม่ยาว่าไม่ฟังไอ้เจ้าอนัตตา ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ ไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน เธอจงรู้และจะได้ประมาทเดี๋ยวนี้เรานั่งนอนในปากมาพญามัจจุราชแล้ว มันงับปากลงเวลาใด ก็ถึงแก่ความตายวันนั้นให้มันตายตั้งแต่ร่างกายส่วนใจจะตายไปตามธาตุไปตามมันตามมรรคผลทำให้เตด ตั้งใจทำความเพียร นั่นแหละ เร่งเข้าล่วงมาถึงวันปนาออกพรรษาตุลา สิบห้า พอปนาออกพรรษาเสร็จแล้วตาทะลุทั้งสองเลย ทะลุแตกทั้งสองน้ำเน่าน้ำหนองน้ำเลือดไหลออก โอ้แสนทุกข์ยากลำบาก ท่านก็ปองปัญญาลงสู่แต่ละแข็งแกร่งประจักษ์อันนี้จะตาไม่เที่ยงธาตุขันธ์ ไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเราทุกขตาเป็นทุกข์เหลือทนไม่ไหว อนัตตาไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเขาบกและน้ำ ทุกข์ย่อมยาเป็นอย่างนี้ ท่องเที่ยวเกิดดับเป็นอย่างนี้ ถ้านี้แจ้งประจักษ์ไขหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้ได้พบชาติสมบัติไม่เหมือนเขา ตัณหาสามเป็นตัวเหตุกามตัณหาความใคร่ในกิเลสกามทุกกรรมลาภยศสรรเสริญสุขน้อยใหญ่ ที่มนุษย์น่าคุ้นในในโลกสาม นั่นแหละภวตัณหาได้นี้เราอยากได้น้น ได้สองได้สามได้สี่พอใจยินดีเป็นนิจ วิภวตัณหา ได้มาแล้วสมบัติร่างกายนั้น ผมออกแก้มตอกฟันหักเนื้อหนังสะพังพร้อม ไปด้วยเสลนย่อมเป็นที่สังเวชทางตนและบุคคลอื่นเป็นอย่างนี้แน่นอน ก็ไม่อยากให้มันเป็นไปเจ้าตัณหาสามเป็นตัวมายาแหลมลึก ผูกมัดลึงรัดดวงจิตของโลกคือหมู่สัตว์ไว้ให้วกวนเวียนเปลี่ยนชาติภพไม่วันจบสิ้นได้ตัวนี้ตัวการใหญ่อวิอวิชชา มายาสาไถแหลมลึก ครอบงำดวงจิตของสัตว์ให้หลงภพหลงชาติหลงสังขารให้เกิดรูปเกิดนามตามยถากรรมทำให้ผลนั่นแหละแจ้งชัดท่านก็รู้เห็นแล้วตัวจริงของวัฏฏะ ทั้งสอง ท่านก็ยึดดาบเพชรสติกับปัญญา รับความกล้าแล้ว ด้วยการอดนอนผ่อนอาหารทนทุกข์ทรมานมาไตรมาสสามเดือนถอนเลยนะ ถอนขึ้นหมดทางมูลลากสบุลังตัณหาพุหะถอนหมด ไม่เหลือแต่อยู่ได้แต่ปัญญา นิสสาโตปนิพุตโตเต หมดแล้วตัณหาความอยากหมดจากจิตแล้วจิตล่วงพ้นไปแล้ว ข้ามเสียถึงอำนาจของมารแล้วคือกิเลส อวิชชาตัณหา นั่นแหละ ท่านก็ย่อยว่าตัณหาทางสามมิได้มาก่อร่าง ก่อสร้างเรือนเรือนยาภพกายให้เราเป็นทุกข์อีกต่อไปแล้วเพราะเราชนะท่านแล้ววันนี้ อวิชชามิได้มาก่อสร้างยอดต่อฟ้าให้เราหลงภพหลงชาติหลงสงสารต่อไปอีกแล้วเพราะเราชนะ นั่นแหละ ท่านก็ว่าทุกหนอทุกหนอเท่านั้น ส่วนเจ็บปวดนั้นก็หายวันนั้นไม่มี กรรมชั่วช้าละมกอโหสินำโทษนำเสียถึงโทษ แต่พบก่อนท่านเป็นหมอยา นะมีหญิงแม่ลูกเป็นโรคตามายอมให้ผัวให้จะมอบให้เป็นภริยาเออดี เสียกับประกอบยาใส่ให้ นั่นแหละเห็นแต่ประโยชน์ตนหายแล้วทำไมหาย ก็เลยประกอบยาเป็นร้อนใส่หายทำลายตาทั้งสอง สองแม่ลูกก็เวน เวนหมอยา ไปพบหน้ามันตาบอดเป็นกูนี่นะ ตั้งแต่นั้นมาห้าร้อยชาติ สี่ร้อยก็จะเก้าชาติถูกตาบอดอย่างนั้น นั่นแหละโลโภธรรมานังปริปันโถ ความโลภโกรธหลงเป็นอันตรายแก่ธรรมทั้งหลายเป็นอันตรายแก่สัตว์ทั้งหลาย นั่นแหละเป็นอันตรายแก่คุณงามความดีนำความชั่วมาให้ นำความเข็นเวรร้ายมาให้ผู้ชนะย่อมแพ้ผู้แพ้ย่อมก่อเวรนั่นแหละ ต่อจากนั้นมาก็หมด ข้อเข็นเวรร้ายก็ลงเอยกันวันนั้น ไม่ให้ผลอีกต่อไปห้าร้อยชาตินี่แหละกรรมชั่วทำมาแล้วอัตนาวากตังปังปะปังอัตนาวาสังกิริสติ ทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเองนะเจ้า ไม่ทำบาปเองย่อมหมดจดเองความหมดจดและความสมองเป็นของเฉพาะตนนะ คนอื่นยังคนอื่นให้หมดจดและสมองให้ไม่ฉะนั้นบุญก็ดีบาปก็ดีนรกสวรรค์นิพพานก็ดี ตนของตนเองดอกเป็นผู้สะสมแต่ตนไว้ตถาคโตพุทธเจ้าทั้งหลาย เป็นแต่ผู้บอกตนนั้นจะไปและจะอยู่จะรู้หรือจะปองจะหลงจะปองหรือจะวางพระหนักนี้นั้น เป็นเรื่องของเราทั้งนั้น นั่นแหละ ก็สำคัญมันหมายปราชญ์ผู้รู้ทั้งหลาย ก็พ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรความอดทนความชนะตน ไม่ผ่านพ้นไปจากธรรมสามหมวดนี้เป็นของธรรมะของจริงแท้ประจำศาสนาพุทธฉะนั้นผมเองก็ยึดปฏิบัติมาตั้งแต่เก้าสามตลอดมาถึงวันนี้ ก็รู้สึกว่าเป็นนิสัยเป็นปัจจัยติดตามมาเสมอ บ่มนิสัยปัจจัยเก่าชั่วช้าละมกออกจากจะได้ นั่นแหละข้อสำคัญ ต่อจากนั้นพระเจ้าคุบาล ก็พ้นแล้วอันนี้พระเจ้าสรรเสริญว่าเอตาตะคะ ยอดนักปราชญ์นะ ในศาสนาเราตถาคตมีองค์เดียวเท่านั้น นอกนั้น ก็มีตั้งแต่ฟังธรรมะได้สำเร็จอรหันต์ไปทางนั้น ไม่เนินสาองค์นี้เลิศประเสริฐสุด พระเวทนาขันธ์ทั้งสามใครเราจะต่อต้านได้นี่ไม่หวั่นไหว หาได้ยาก มีศาสนาเราตถาคตองค์เดียวนะอานนท์จำไว้ ต่อจากนั้นก็ต่างคนออกพรรษาแล้วถวายกฐินทานพระป่าเสร็จแล้ว ทีนี้ก็มีข่าวสารไปถึงบ้าน พี่ชาย น้องสาวออกบวชในศาสนา เป็นเณรไปเอาอย่าเอากลับบ้านนะ รีบ มาก็เครื่องบริขารกับพายเสร็จออกเดินทางจูงนะ ไปถึงระหว่างกลางดงกลางโคก คู่สาวลูกสวย มาฟืนกลางป่าเก็บผักหักฟืนล่องเพลง โอ้นะพี่เอ๋ยจะไปอยู่ยังบ้านเพิ่นกินหนัง หนอหงคำแก้วกินน้ำกวางนี่นะ พอได้เงินเท่าไหร่ถึงใจเจ้านะอายาเอาอยู่นี่ก่อนนะ ไปทำงานสักหน่อยไปเลย เออว่าไหนเหรอไปก็ปั๊มอะไรนะห้ามมองกลางโคกเลยนี่เสร็จสิ้น พอแล้วเสร็จแล้วก็กลับมา จักขุบาลก็บอดตั้งแต่ตานอกตาในเกิดแล้วจักขูยานโสตายานหูทิพตาทิพเกิดแล้วทำอะไรเห็นอะไรรู้ ได้แหละกลับมาเอาไปอย่าเอาค้อนตีหัวเปาะนะไอ้คนพาลจะไปตายไหนไปเถอะว่านี่ นั่นแหละสำคัญว่าตาบอดจะไม่รู้ตาบอดแต่ตานอกนี่ละญาณเกิดแล้ว จักขูนังวายานวามิโมกขังวาเกิดขึ้นแล้ว เกิดขึ้นจากจิตสิ่งสวะ ไม่ต้องพูดถามถึงตามตำราหรอกเป็นแต่ที่บอกเท่านั้นแต่นั้นเราอยากรู้อยากเห็นสมาธินางวายานวามิโมกขังวาน ต้องทำความเพียรแลกเปลี่ยนเอานะ นั่นแหละถ้าไม่มีความเพียรก็หมดหวังที่มุ่งนั้นไม่ได้ดอก จากนั้นก็ค้อนตีไปเลยที่ตายที่ไหนก็ไปคนพาล ไม่ต้องมาเดินทำทางตามนักปราชญ์ดอกเราเป็นปราชญ์แล้ว เราพ้นแล้วจากความสะซ่าละมกเปอะตมคือกิเลสไม่มีแล้ว เหือดแห้งละใจนั่น ลอยเสียแล้วซึ่งบาปคือกาม สุขโขเป็นสุขเลิศประเสริฐแท้ ส่วนจิตที่ปล่อยวางเสียซึ่งบาปคือกิเลสหาสิ่งใดเสมอเหมือนไม่มีเป็นยอดสุขจิตโลกคือโมสัตว์นักหน่วงอยู่คือกามทั้งหลายนั่นแหละบ้านน้อยเมืองใหญ่เป็นทุกข์ยากลำบากบนเมื่อเราเพอใจอย่างนั้นก็เพราะกามเป็นเหตุ นั่นแหละจากนั้นพระทุกบาลก็เดินกลางโคกนะง่วงง่วงอย่างนั้นแหละ <laughs> โอ้ แต่ก่อนเลยร้อนถึงพระอินทร์สอนดาวดึงนะ จักขุก็ปวดศีรษะก็ปวดโลกไปไหนมองสายตาลงมานะ โอ้พระจักขุบาลตาบอดหลานปะทิ้งแล้วเป็นอรหันต์เลิศประเสริฐสุด ถ้าเราไม่ไปซัวช่วยหัวจะแตกรีบลุดลงมานะ เป็นไรเนาะท่านอาจารย์อย่ามาใกล้นะคนพาลตีหัวนะนี่ <laughs> โอ้ยผมไม่ใช่คนพาลของท่านอาจารย์เป็นพระอินทร์ ทราบข่าวว่าหลานชายมาปล่อยทิ้งกลางดงกลางป่านี่ ผมก็รีบลุกมาช่วยเหลือจะจูงไปสู่บ้านเอออย่างนั้นไป พายเครื่องบริขารเลยพระอินทร์นะ แล้วก็จูงใส่บันดาลท่านเตียนลาบดีนะ ไปถึงบ้านพี่ชายก็มาถามเขา เป็นอย่างนั้นลูกเจ้ามันเป็นหมาไม่ใช่คนนะ อืมป๋าคอยทิ้งกลางโคกกลางดงไปเล่นสาว หมามันเป็นอย่างนั้นเออดีละ เห็นกันเท่านี้จากนั้นก็ทำกุฏิต่ำๆให้อยู่นะ แล้วก็ทำทางเดินกรม ขึงเสียกไปตามทางนั้น ก็บอกให้สายนี้ไปเวชกุดีห้องส้วมภายนะ สายนี้ให้สันอาหารกับกุฏิ นั่นแหละ <coughs> แต่นั่นก็ทำความเพียรอย่างนั้นแม่พระเจ้าทั้งหลาย ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยนะยิ่งสวยยิ่งงาม ใจที่อบรมดีเหล่านั้นไม่เลิกละ ยอมรักษา คติธรรมของพระเจ้าไว้สมบัติของพระเจ้าไว้ สำเร็จอาหารแล้วยิ่งทำอีก นั่นแหละนักปราชญ์ย่อมไม่อิ่มในการทำบุญนะสะสมอยู่อย่างนั้น และราชาก็ย่อมอิ่มในการเสวยราชสมบัติคนพาล ก็ย่อมไม่อิ่มในการทำบาปหยาบช้า ความประมาทเกิดขึ้นก็นอนเนียงใจอยู่ อันนั้นแหละหาดีไม่ได้หาได้ไม่ดี เรื่องคนพาลสนานหยาบ ต่อมาก็ท่านก็ถึงเวลาก็ลุกขึ้นนั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วก็ท่านก็ลุกขึ้นเดินเดินแล้วก็ เดินลงไป เอามือจับเชือก ไปสู่ทางเดินกลมเดินจงกรม ทีนี้เราดูฝนตก ฝนตกมากแมลงเม่ามันออกนะ บินโผล่ผ่านมาไต่ตามทางเดินกลมเต็มอยู่ และจะคูบาลตาบอดไม่เห็นนะเหยียบแมงเม่าตาย นั่นแหละเต็มทางอยู่ พระสงฆ์สมณเณรมาเห็นโอ้ พระอรหันตสาวกเป็นผู้มีจักขุทิพย์โสตาทิพย์มีญาณรู้ภายในแล้ว ทำไมจึงเหยียบ สัตว์ทั้งหลายแมงเม่าตาย อย่างนี้ก็ไม่สมควรที่ว่าอรหันต์ผู้ไกลจากข้าศึกคือกิเลสดอก หมดความดีแล้ว ก็เลยนำเรื่องนั้นขึ้นกราบทูลพระเจ้า พระเจ้าก็ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย และจักขุบาลนั้น หิริเต็มใจแล้วโอตปะสะดุ้งเกรงกลัวต่อผลของชั่วเต็มใจแล้ว ลูกศิษย์กูตถาคต แม้จะทำบาปหยาบช้าละมกแม้แต่นิดหนึ่งไม่มีเลย นั่นแหละทางทั้งหลายอย่าพึ่งสีสีนินทาเป็นบาป ถ้าเธอยังหลายอยากได้บุญก็ไปปัดกวด ที่ทางเดินกรมนั้นมดแมลงไม่มีก็ปัดออก นะนั่นจะได้บุญด้วย อย่าเพิ่งเตสีนินทาตาบอดรู้ไหมตาบอดจักขูบอด ไม่ว่าแต่แมลงเมาพวกท่านไปนั่งเนี่ยนอนยับคอพวกท่านนะใช่ไหมหรอใช่แน่ จะไปติสินทาคนตาบอดทำไมหรอ นั่นท่านตาจะบอดเพราะกรรมชั่วธรรมาจะพบก่อนเป็นหมอยาสองแม่ลูก ไปยอมตัวให้เป็นหมอยาปัวให้ นั่นแหละผู้ชนะยอมแพ้ผู้แพ้ยอมก่อแวนเป็นอย่างนั้น นี่แหละข้อสำคัญจำไว้อันนี้จึงได้ว่าวิริยะทุกขมัจเจติพระจักขุบาลล่วงพ้นทุกข์ได้ทั้งกรรมเวรตัวซ่าก็หมดไปได้เพราะความเพียรนะเจ้า ขันติตาปตปะเทโน ความอดทนนั้นเป็นตปะเครื่องแผดเผาใช้ความชั่ว และนำอภิสาโทมนัสออกจากดวงใจได้ ใจอิสาเบียดเบียนเคี่ยนตีด่าว่าไม่มีทางนั้น อัตตาเวจิตังสยโยพระจักขุบาลนั้น ท่านชนะตนนะอดนอนผ่อนหารท่านชนะตน ท่านไม่ขี้เกียจขี้ค้าน ท่านเจริญธรรมอยู่อย่างนั้นถึงตาจะเกิดโรคท่านก็ไม่หวั่นไหวผลสุดท้ายก็ตั้งใจเจริญธรรมจนจะขูด ทั้งสองบอดทะลุออกท่านก็ปองปัญญาลงสู่ปไตยลักษณ์เห็นแจ้งประจักษ์อันนี้ตาไม่เที่ยงสังขารร่างกาย ทุกขตาก็เป็นทุกข์ไม่ใช่เขาไม่ใช่เราอนัตตาเหลือวิสัยโลกคือหมู่สัตว์แปรปรวนเปลี่ยนแปลงแตกดับสาบสูญลงนอนทับแผ่นดินกันหมดทั้งสิ้น นั่นแหละข้อสำคัญมั่นหมายสังขารร่างกายเป็นอย่างนี้ท่านทุกท่านผู้ใครจะทำทั้งหลาย ก็จงยึดพระจักขุบาลเป็นอาจารย์นะเป็นคติธรรมเตือนใจ อันนี้เราอดนอนผ่อนอาหารกับเพียว่า จะฝึกจิตอบรมจิตปลุกจิตปลุกเสกจิตนะน้อมมาพุทโธธรรมโมสังโฆมาปลุกเสกจิตให้จิตเป็นพุทโธให้จิตเป็นธรรมโมให้จิตเป็นสังโฆนะ เมื่อจิตเป็นพุทโธธรรมโมสังโฆสัมพันธมิตรแน่นแฟ้นแล้วต่อจากนั้น ก็จะจิตนั้นพุทโธธรรมโมสังโฆกลายเป็นมรรคเป็นเครื่องส่ง นำจิตเข้าสู่ความสงบได้ เมื่อนำจิตเข้าสู่ความสงบได้ความสงบนั้นเกิดขึ้นปัญญาญาณก็เกิดขึ้นจักขุญาณแสงสว่างเกิดขึ้นจะพิจารณาอะไร สังขาราสัสตานัตถินัตถิ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานัตถิสังขาราสัสตานัตถิไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตาแน่นอนจิตก็สิ้นสงสัยอะไรเนาะเป็นเหตุเป็นปัจจัยจิตนั้นจะลื้อถอนได้ เพราะความสงบเป็นหินเพชรรับสติปัญญาคมกล้าความฉลาดพร้อมทุกขณะอันนี้ข้อสำคัญฉะนั้น จงตั้งใจประพฤติวัดปฏิบัติในไตรมาสปีนี้ให้ไม่ได้นะ บวชแทนคุณบิดามารดาปู่ย่าแต่ภาษาอย่าให้เสียหวังเรามาบวชพ่อแม่ก็ดีใจเพราะลูกบวชอันนี้ข้อสำคัญมันหมายธรรมะบรรยายมาก็เป็นเรื่องยกเรื่องวิริยะทุกขมัจเจติล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรขันติตาโปตปะเทโนความอดทนเป็นดาป่าเคียงแผดเผาอัตตาเวสตังสโยสนะตนจะเป็นนิดนี่ทำสามประเด็นนี้เป็นของจริงแท้แน่นอนเอวัง